สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลิตภัณฑ์จาก Schüco ที่เราบริษัท Win Income ภูมิใจนำเสนอในวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโซลูชันที่ตอบโจทย์ความปลอดภัยและความเป็นเลิศ ด้านการป้องกันอัคคีภัย นั่นก็คือ Schuco FireStop และ Schuco Security Schuco FireStop กระจกสำหรับกันไฟ ใช้กระจกที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐาน ซึ่งทนไฟและป้องกันการขยายตัวของไฟ โดยมีความหนาตั้งแต่ 6-10 มิลลิเมตร ทนไฟได้สูงสุดถึง 1,200 องศาเซลเซียส ขึ้นอยู่กับประเภทและระบบที่ใช้ Schuco Security กระจกสำหรับกันกระสุน ใช้กระจกที่มีความหนาและการออกแบบพิเศษตามมาตรฐาน โดยอาจเป็นกระจกหลายชั้นหรือประกอบด้วยวัสดุต่างๆ ความหนาเริ่มต้นที่ 15 มิลลิเมตรขึ้นไป และ aluminium ที่ใช้ในประตูกันไฟจะมีความหนาโดยทั่วไปอยู่ที่ 1.5 มิลลิเมตรถึง 2.5 มิลลิเมตร โดยอาจเพิ่มความหนาหรือใช้เทคโนโลยีเสริมในบางรุ่นเพื่อรองรับการทนไฟที่สูงขึ้น เราหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจและตัดสินใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับความต้องการของคุณ ขอบคุณที่รับชมและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ